สวัสดีครับตอนเช้า ตอนนี้ยังไม่ได้ลงไปหาชยพลเลยครับ ให้ดูกันครับ เมื่อวานเรายังเดินกินหญ้ากันอยู่เลย เมื่อวานยังพาเดินเล่นอยู่เลยครับ ครับ เดี๋ยวจะลองปล่อยเขาเล่นดูครับ ว่าเขาจะวิ่งเล่นน้ำดูไหม นะครับ จังหวะนี้ก็ดู <laughs> ดูไปก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวผม ทำธุระส่วนตัวเสร็จ เดี๋ยวลงไปเก็บหลักครับแล้วพาเขาเดินเล่นครับ